กลไกป้องกันมะเร็งที่ดีที่สุดอยู่ในตัวเราเองครับ รู้ไหมครับว่ากลไกในการปกป้องเราจากการเกิดมะเร็งเนี่ยก็คือเม็ดเลือดขาวมะเร็งเนี่ยค่อยๆแบ่งตัวจาก1เป็น2 2เป็น4เซลล์ใช่ไหมครับ1เซลล์นี่ขนาดอาจจะแค่ไม่กี่ไมครอนนะครับรู้ไหมครับว่าจาก1เซลล์เนี่ยนะครับที่มันแบ่งตัวเยอะๆเนี่ยจนกระทั่งได้ขนาดประมาณสัก1เซนนะครับ1เซนของก้อนมะเร็งเนี่ยจะประกอบไปด้วยเซลล์มะเร็งประมาณ 1,000 ล้านเซลล์นะครับฉะนั้นจาก1เซลล์เป็น 1,000 ล้านเซลล์นะครับถ้าคิดตามคณิตศาสตร์ทั่วไปอาจจะแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นแหละนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตามหลักคณิตศาสตร์แบบนั้นนะครับเพราะร่างกายเราเนี่ยมีเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับที่คอยไปจัดการไปสู้รบกันกับเซลล์มะเร็งนะเม็ดเลือดขาวจะพยายามไม่ให้มันมาแบ่งตัวนะครับพยายามฆ่าเซลล์มะเร็งก็พยายามปกป้องตัวเองก็แบ่งตัวตลอดนะครับการต่อสู้กันระหว่างเซลล์มะเร็งกับเม็ดเลือดขาวเนี่ยครับมันจึงใช้เวลานานนะครับจาก1เซลล์เล็กๆแค่ไม่กี่ไมครอนเป็น1เซนติเมตรใช้เวลาประมาณ10 ปีเต็มเลยนะครับโอเคมันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเซลล์มะเร็งเป็นชนิดไหนด้วยเซลล์มะเร็งบางอย่างจะเก่งมากแบ่งตัวเร็วอาจจะใช้เวลาสั้นหน่อยแต่ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะครับไอ้การที่ใช้เวลานานขนาดนี้มันเป็นเพราะเม็ดเลือดขาวเราเนี่ยแหละครับเราต้องทำให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงครับ ก็ตามหลักสุขศึกษาที่เราร่ำเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับกินอาหารให้ครบ5หมู่ทานอาหารให้เป็นประโยชน์นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับทุกๆวันนะครับนอกจากนั้นนะครับความเครียดทั้งหลายนะครับที่เกิดขึ้นในร่างกายมันจะส่งผลทำให้เม็ดเลือดขาวอ่อนแอนะครับถ้าตามหลักง่ายๆก็เครียดปุ๊บร่างกายจะสร้างฮอร์โมนอย่างเช่นฮอร์โมนสเตียรอยด์ธรรมชาติของร่างกายกดภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวก็จะอ่อนแอนะฮะความเครียดนี่ก็สำคัญนะนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละนะครับจะเป็นสิ่งสนับสนุนให้เม็ดเลือดขาวเราเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นเพื่อปกป้องเราจากมะเร็งนะครับ